โอกาส ความหวัง การรอคอย สันติสุข กลับคืนมาอีกครั้ง พบกับข่าวสารความเคลื่อนไหว ในรายการ ใต้สันติสุข
ใต้สันติสุข
บินลาบินมา บินเรื่อยมา เล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสะอาดตา
เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา ตามแนวคิด ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่เมืองต้นแบบ สามเหลี่ยม มั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการใต้สันติสุขนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะส่งกระจายเสียงด้วยระบบ FM ความถี่ 102.25 MHz นะคะดิฉันดีเจเล็กค่ะเฉลียวอินยิ้มทำหน้าที่ดำเนินรายการนะคะท่านผอ.อรวินบุตรวงศ์นะคะผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุพรรณบุรีควบคุมการผลิตรายการค่ะในช่วงของปีนี้ค่ะเรื่องของนโยบายต่างๆของรัฐบาลในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะในการที่จะน้อมนำหลักแนวพระราชดำริเข้าใจเข้าถึงพัฒนาแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็โครงการในพระราชดำริต่างๆเนี่ยไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่แล้วก็คุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะตลอดจนแผนงานและก็โครงการต่างๆที่เป็นข้อสั่งการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือ ในส่วนของผู้ที่มีความคิดเห็นต่างนะคะให้กลับเข้ามาสู่สังคมแนวทางสันติได้นะคะมีโครงการพาคนกลับบ้านให้กลับมามีชีวิตตามปกติสุขและก็ปลอดภัยนะคะรวมทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะซึ่งก็เป็นการต่อยอดในห้วงของปี 2560 ถึง 2563 ค่ะการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะใน3พื้นที่ไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสแล้วก็อำเภอเบตงจังหวัดยะลาด้วยนะคะรวมทั้งประเด็นยุทธศาสตร์ต่างๆก็จะนำเสนอในผ่านรายการของเราแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะต้องการให้พี่น้องประชาชนในหลายๆพื้นที่ทราบความเคลื่อนไหวแล้วก็รวมพลังที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่จะช่วยกันสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นนั่นก็คือเรื่องของแนวคิดที่ถูกต้องเกี่ยวกับวิถีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีนะคะรวมทั้งหลักคำสอนทางศาสนานะคะซึ่งถือว่าเป็นอัตลักษณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้การดำรงชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งถือว่าเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่มีความแตกต่างแต่ว่าสามารถอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะนี่คือเรื่องราวดีๆที่มีในพื้นที่ภาคใต้อีกเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะสิ่งสำคัญที่สุดจะเป็นการนำเสนอเรื่องราวที่เป็นจริงนะคะพี่น้องประชาชนได้รับทราบข้อมูลต่างๆนะคะซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูนะคะว่าในส่วนของภาครัฐนะคะมีโครงการดีๆอะไรบ้างในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้พักสักครู่ค่ะ
ผ่านความระทม เกือบจมน้ำตา ช้ำมานานเท่าไร ถูกทำลายหมดจนไม่เหลืออะไร มีเพียงความอ้างว้าง พอมีใครสักคน เดินเข้ามา เป็นความหวัง ครั้งใหม่ ใจจึงทุ่มเทไป อย่างเลื่อนลอย เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เราเฝ้าคอยไขว่ คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี พอมีใครสักคน เดินเข้ามา เป็นความหวัง ครั้งใหม่ ใจจึงทุ่มเทไป อย่างเลื่อนลอย เพื่อจะเป็นคนนี้ ที่เรา เฝ้าคอยไขว่ คว้า ที่เรา คอยมองหา ที่คงไม่ทำให้เรา ช้ำใจ อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้ายเกินไป หวัง ว่าใจ เขาคงดี อาจจะเป็นคนนี้ ที่ใจ จะไม่โหดร้าย เกินไป หวัง ว่าใจ เขาคง ดี
จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ ศาสนา และวัฒนธรรม ซึ่งความหลากหลายนี้ได้เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง ที่เชื้อเชิญให้นักท่องเที่ยว และผู้สนใจเดินทางเข้ามาเพื่อค้นหาคำตอบ เพราะบนความหลากหลายนั้น กลับสามารถผสมผสานสิ่งต่างๆให้เข้ากันได้อย่างลงตัวนั่นเอง เป็นสิ่งสำคัญที่เป็นภาพลักษณ์และเสน่ห์ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ทำให้หลายๆคนพูดถึง จังหวัดชายแดนภาคใต้พร้อมต้อนรับผู้มาเยือนอย่างอบอุ่นและจริงใจ
สื่อสารสร้างความเข้าใจสู่การพัฒนาชายแดนใต้กับกรมประชาสัมพันธ์ ตอนโรงเรียนชาวนา ความพยายามฟื้นฟูนาร้างในชุมชนบ้านละหาอำเภอแว้งจังหวัดนราธิวาสที่ได้รับมากกว่าการพลิกฟื้นนาร้างโดยความร่วมมือของหน่วยงานภาครัฐและชาวบ้านในชุมชนพัฒนาพันธุ์ข้าวท้องถิ่นพันธุ์สิริบูกันตังและพันธุ์มะจานูสร้างมูลค่าให้นาผืนเดิมกลับมามีชีวิตตามวิถีชุมชนเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนมูฮัมหมัดบิงผู้อำนวยการโรงเรียนชาวนาจังหวัดนราธิวาสเล่าว่าโรงเรียนชาวนาเริ่มจากการลงมือฟื้นนาร้างมาตั้งแต่ปี 2549 โดยการเชิญชวนชาวนาดั้งเดิมให้กลับมาทำนาร่วมกัน หลังจากที่ทิ้งช่วงไปนาน เพื่อปลูกพืชผลทางการเกษตรและยางพารา แต่จากผลกระทบทางด้านราคาที่ตกต่ำลง จึงได้สนใจที่จะกลับมาทำนาอีกครั้ง
เดิมแล้วเราจบเกษตรมา พอเรียนจบแล้วก็กลับมาอยู่ที่ชุมชน ได้เห็นสภาพปัญหาของ ชุมชนเราณปัจจุบัน ก็คือจากที่ว่าในอดีตนั้น บ้านของเราเนี่ยมีนาข้าวอุดมสมบูรณ์ แต่ณปัจจุบันนี้นาข้าวมันหายไป ก็เลยอยากฟื้นฟูให้มีนาข้าวอยู่กับชุมชน ตอนฟื้นฟูนาใหม่ๆ ก็จะมีชาวนารุ่นบุกเบิก 8 ครัวเรือน เพราะว่าปี 2549 เนี่ยเป็นช่วงที่ยากมากที่ว่าเราจะชวนชาวบ้านเข้ามาทำนากับเรา เพราะว่าเป็นช่วงที่ยางแพงมาก
การหันเหความสนใจของชาวบ้าน จากเดิมปลูกยางพารา เปลี่ยนมาเป็นการปลูกข้าวขาย และสร้างเครือข่ายในระดับชุมชน ท้องถิ่นอย่างเข้มแข็ง ด้วยความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง สู่ความมั่นคงทางอาหาร สามารถฟื้นนาร้างให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งกว่า 200 ไร่
พอเราทำนาได้ประมาณ 10 ปีเนี่ย ก็รู้สึกว่าโอเคแล้ว จากที่ว่าเราฟื้นฟูที่หมู่บ้านของพวกเรา เราก็ได้มีการขยายพื้นที่ ไปชวนหมู่บ้านอื่นๆ หมู่บ้านใกล้เคียงมาทำนากับเรา จากที่ว่านาร้างทั้งอำเภอตอนนี้เราก็เริ่มมีหมู่บ้านใกล้เคียงมาทำนากับเรา แล้วก็เป็นเครือข่ายการที่นาที่ชุมชนแห่งนี้เกิดเพราะว่าเราระเบิดจากข้างใน เป็นความต้องการของชาวบ้าน ก็เหมือนดังในหลวงได้ตรัสไว้ ว่าจะทำอะไรต้องระเบิดจากข้างในถึงจะยั่งยืน อย่างการทำนาที่นี่ก็เหมือนเป็นความต้องการของชาวบ้าน แล้วก็ไปปรึกษากับเจ้าหน้าที่ การทำนาที่ชุมชนบ้านละหาเจ๊เหมอำเภอแว้งนี่เกิดความยั่งยืน นี่ก็เป็นปีที่ 16 แล้วครับ ทำโรงเรียนชาวนาเพื่อให้เป็นพื้นที่เรียนรู้ให้กับชาวนาให้กับชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียง
ปัจจุบันนี้ชาวบ้านในอำเภอแว้ง เริ่มหันเหจากการปลูกยางพารามาทำนาข้าว จากที่เคยต้องซื้อข้าวสาร ก็เริ่มปลูกข้าวกินเอง ส่วนที่เหลือนำมาขาย สามารถพลิกผืนดินที่เคยไร้ค่า มาสร้างรายได้ และเลือกที่จะทำนาอินทรีย์ที่ช่วยลดค่าใช้จ่าย ต่อให้พวกเขาต้องพบกับภาวะราคายางพาราตกต่ำ แต่ก็ยังคงมีทางเลือกในการพึ่งพาตนเองแบบพอเพียงได้อีกทางหนึ่ง ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์
ค่ะท่านผู้ฟังกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการใต้สันติสุขนะคะส่งต่อกันที่เรื่องราวดีๆนะคะในการที่จะส่งมอบความสุขให้กับพี่น้องชาวใต้ค่ะรองเลขาธิการสอบต.ค่ะก็เป็นผู้แทนสภากาชาดไทยนะคะนำถุงยางชีพพระราชทานส่งมอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยพร้อมเร่งช่วยเหลือให้ประชาชนได้ประกอบอาชีพอย่างเร็วที่สุดนะคะนายบุญพาสรักนุ้ยค่ะรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.ก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชาวบ้านหมู่ที่4ตำบลท่าธงอำเภอรามันจังหวัดยะลาที่ประสบปัญหาอุทกภัยน้ำท่วมขังตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันพร้อมเป็นผู้แทนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะคะนำถุงยังชีพพระราชทานกว่า 120 ถุงค่ะนำไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่นะคะ รองเลขาธิการสอบต.ได้มอบหมายให้ผู้นำท้องที่ในพื้นที่นะคะ เร่งช่วยเหลือแล้วก็ลดระดับน้ำเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตและก็ประกอบอาชีพได้ตามปกติโดยเร็วที่สุดอีกทั้งมอบหมายให้มีมาตรการในการดูแลเด็กๆในพื้นที่เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการสูญเสีย เนื่องจากว่าระดับน้ำในแอ่งน้ำยังคงมีปริมาณมากจึงต้องช่วยกันสอดส่องดูแลและก็มีมาตรการในการป้องกันที่ชัดเจนอย่างไรก็ตามนะคะท่านผู้ฟังสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นในพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยก็เกิดจากฝนที่ตกนะคะปริมาณมากกว่า 200 มิลลิเมตรติดต่อกัน 3 วันค่ะท่านผู้ฟังอันนี้ก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายพื้นที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะด้านนายประสิทธิ์เพชรเชิงเขาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลท่าธงก็กล่าวซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถองค์นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา องค์ประธานกรรมการมูลนิธิเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยนะคะที่ทรงห่วงใยราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ตำบลท่าธงจังหวัดยะลา จึงได้มอบ ถุงยางชีพพระราชทานเกือบทุกครั้งที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อนผ่านสอบต.อีกทั้งยังขอบคุณสอบต.และก็หน่วยงานในพื้นที่ที่เข้าเยี่ยมเยียนแล้วก็ดูแล ร่วมกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะคะให้คลายความเดือดร้อนลงไปได้นะคะอันนี้ก็คือหัวใจสำคัญท่านผู้ฟังในการที่จะช่วยกันเนาะเวลาเกิดอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆเนี่ยนะคะ เราก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ในส่วนนี้นะคะในทุกพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ส่งต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะอันนี้ก็เป็นการ ดำเนินงานด้านการพัฒนาบทบาทสตรีนะคะสอบต.ก็ต้อนรับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีร่วมหารือการดำเนินงานด้านการพัฒนาบทบาทสตรีและก็การสื่อสารเชิงสร้างสรรค์ ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.รัชดาธนาดิเรกค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ร่วมหารือการดำเนินงานด้านพัฒนาบทบาทสตรีและการสื่อสารเชิงสร้างสรรค์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ณศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยมีนายศรัทธาคตพลายุกรองเลขาธิการสบต.นางกนกรัตน์เกื้อกิจผู้ช่วยเลขาธิการสอบต.นาวาเอกจักรพงศ์อภิมหาธรรมผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนงานพัฒนาฝ่ายพลเรือนตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ร่วมให้การต้อนรับและก็ร่วมพูดคุยหารือด้วยนะคะ ซึ่งประเด็นสำคัญในการหารือในครั้งนี้ก็จะเป็นการพูดคุยเรื่องการประชาสัมพันธ์เชิงบวกเรื่องราวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้คนในพื้นที่และก็นอกพื้นที่ได้รับทราบนะคะว่า ส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนาพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยฐานะของผู้แทนโฆษกรัฐบาลเนี่ยก็พร้อมที่จะประชาสัมพันธ์ข่าวสารทางสอบต.อย่างเต็มที่รวมถึงมีแผนที่จะร่วมมือกับกลุ่มงานบริหารยุทธศาสตร์การสื่อสารสร้างความเข้าใจที่ดีต่อการส่งเสริมภาพลักษณ์ในพื้นที่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การที่จะ ใช้ สิ่งต่างๆนะคะมาเป็นกระบอกเสียงในการบอกเล่าเรื่องราวดีๆในพื้นที่นอกจากนี้ก็ยังมีการหารือในประเด็นการศึกษาร่างแผนยุทธศาสตร์และก็การพัฒนาบทบาทของสตรีของสอบต.นะคะซึ่งโดยเฉพาะการกำหนดสัดส่วนจำนวนผู้หญิงอย่างชัดเจนในคณะกรรมการชุดต่างๆรวมทั้งได้มีการหารือในประเด็นที่ภาคประชาชนได้มีการเสนอให้ปลดล็อก นกกรงหัวจุกออกจากบัญชีสัตว์สงวนเพื่อส่งเสริมให้เป็นสัตว์เศรษฐกิจรวมถึงการส่งเสริมเยาวชน สมาคมดิจิทัลเพื่อสันติภาพเปิดพื้นที่ให้เยาวชนได้แสดงศักยภาพให้เยาวชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเชื่อมโยงระหว่างส่วนกลางและก็คนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยมีสบต.เป็นหน่วยงานประสานและก็เชื่อมโยงนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญนะในการที่จะพัฒนาศักยภาพด้านต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของบทบาทสตรีค่ะ ส่งต่อกันอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะในเรื่องของโอกาสศักยภาพและความท้าทายของจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยภายหลังจากที่รัฐบาลได้เปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียโดยสมบูรณ์นะคะทางด้านของศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่าสอบต.ค่ะก็มีการจัดสัมมนาโอกาสศักยภาพและความท้าทายของจังหวัดชายแดนภาคใต้และของประเทศไทยภายหลังรัฐบาลเปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียโดยสมบูรณ์นะคะโดยภายในงานก็มีการกล่าวปาฐกถาจากนายอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ในหัวข้อความสำเร็จของการฟื้นฟูความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียโอกาสและศักยภาพของประเทศไทยและก็จังหวัดชายแดนภาคใต้ภายใต้ศักราชใหม่ ของความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์นะคะที่มหาวิทยาลัยฟาดอนีอำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีนะคะโดยนายอนุชานาคาศัยค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็กล่าวในตอนหนึ่งว่าภายใต้ความสัมพันธ์ฉันมิตรระหว่างไทยและราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะเป็นทั้งโอกาสความหวังและก็เป็นความท้าทายในการเดินหน้าพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ในทุกมิติเลยซึ่งทุกภาคส่วนก็จะต้องเตรียมพร้อมและก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาในอนาคตโดยความร่วมมือที่สำคัญที่เห็นว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอเน้นย้ำในเจตนารมณ์ที่ต้องการให้ทุกภาคส่วนในจังหวัดชายแดนภาคใต้มีส่วนร่วมในการคิดและออกแบบนโยบายการออกแบบกลไกและก็แนวทางการพัฒนาภายใต้การเปิดศักราชเชื่อมความสัมพันธ์ของราชอาณาจักรไทย และ อาณาจักรซาอุดิอาระเบียอย่างสมบูรณ์นะคะซึ่งข้อเสนอของทุกๆท่านเนี่ยก็ยืนยันว่าจะได้ทำการสนับสนุนและผลักดันให้เป็นวาระสำคัญของการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ของรัฐบาลเพื่อจะได้ดำเนินการเสนอและก็ผลักดันกระบวนการทำงานของที่ประชุมไปสู่การปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมโดยเร็วนะคะ ด้านนางมนัสยาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็กล่าวถึงการผลักดันจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่การเป็นพื้นที่อาหารฮาลาลโลกว่ามีความพร้อมในการผลักดันจังหวัดชายแดนภาคใต้สู่การเป็นพื้นที่อาหารฮาลาลโลกนะคะพร้อมทั้งส่งเสริมการทำมาตรฐานฮาลาลที่ทั่วโลกยอมรับในการผลิตทั้งตั้งแต่ต้นกลางและก็ปลายที่เชื่อมโยงกันนะรวมทั้งการให้ความสำคัญกับการศึกษาเพื่อเตรียมสร้างนักเรียนนักศึกษาเข้าสู่ตลาดแรงงานที่มีศักยภาพพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญในการเชื่อมโยงจังหวัดชายแดนใต้สู่ประเทศซาอุดิอาระเบียอย่างสมบูรณ์นะคะก็ต้องอาศัยศักยภาพของแกนนำบุคคลเพื่อที่จะเชื่อมโยงการพัฒนาในทุกมิตินะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งความก้าวหน้าทางความสัมพันธ์ของไทยและซาอุดิอาระเบียแล้วก็พัฒนาทักษะภาษาอาหรับให้เข้าสู่ตลาดแรงงานที่สามารถสร้างรายได้ในการดูแลตนเองและก็ครอบครัวด้วยนะคะส่วนทางด้านของพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็กล่าวว่าการรวบรวมข้อเสนอแนะในครั้งนี้ก็จะเป็นการรวบรวมข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการขับเคลื่อนการพัฒนาภายใต้มิติความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียเพื่อจัดทำเป็น ร่างกรอบจะปรับปรุงหลักการคำแนะนำข้อคิดเห็นและก็ข้อเสนอแนะในครั้งนี้เพื่อส่งให้กระทรวงการต่างประเทศเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็เสนอต่อคณะรัฐมนตรีต่อไปซึ่งก็เชื่อมั่นว่านะคะจะเป็นทิศทางที่สำคัญในการที่จะยกระดับความร่วมมือของทั้งสองประเทศและก็จะเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยนี่แหละค่ะท่านผู้ฟังนะคะโอกาสศักยภาพและความท้าทายของพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทยภายหลังที่รัฐบาลได้เปิดศักราชใหม่ของความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียโดยสมบูรณ์นะคะก็เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้จะเป็นประโยชน์มากมายทีเดียวค่ะ ค่ะการสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อประเทศซาอุดิอาระเบียเห็นภาพที่ชัดเจนนะคะเราก็จะมีโอกาสต่างๆมากมายที่ตามมาด้วยนะคะค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ <laughs> เวลาหมดแล้วนะวันนี้ มีเนื้อหาเยอะนิดนึงนะจะมีเรื่องอื่นมาเล่าเลยหมดเวลาซะก่อนนะคะเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้ากลับมาเจอกันที่กับเวลาเดิมนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
พี่อยู่ชายแดนที่เมืองนาราต้องห่างกันควันตาคนดี จะอยู่จะตายยังไม่รู้ทีแต่รู้ว่าพี่นั้นคิดถึงเธอทุกวัน ต้องอยู่ห่างไกลใจก็ห่วงจังหูพี่ไม่อยู่แล้วใครจะดูแลกัน ถึงยามกินข้าวก็คิดถึงเธออย่างนั้นคอยวันที่ลบบานสักที เป็นลูกผู้ชายทำเพื่อชาติไทยโยไกลไกลจนลับตา ได้แค่ยอดเหรียญโทรศัพท์มาหาชื่นใจไปทุกนาที แค่ส่งคำรักแรงใจอย่างนี้ทำให้พี่มีกำลังหัวใจ กับรูปแก้วตาพี่ยังรักษาไว้สุขใจยามคิดถึงเธอ เป็นลูกผู้ชายทำเพื่อชาติไทยโยไกลไกลจนลับตา ได้แค่ยอดเหรียญโทรศัพท์มาหาชื่นใจไปทุกนาที แค่ส่งคำรักแรงใจอย่างนี้ทำให้พี่มีกำลังหัวใจ กับรูปแก้วตาพี่ยังรักษาไว้สุขใจยามคิดถึงเธอ พี่อยู่ชายแดนป้องเมืองนาราไม่ให้ใครมารุกรานราวี คงอีกไม่นานจะกลับไปหาคนดีรอพี่รอรักของเรา เป็นลูกผู้ชายทำเพื่อชาติไทยโยไกลไกลจนลับตา ได้แค่ยอดเหรียญโทรศัพท์มาหาชื่นใจไปทุกนาที แค่ส่งคำรักแรงใจอย่างนี้ทำให้พี่มีกำลังหัวใจ กับรูปแก้วตาพี่ยังรักษาไว้สุขใจยามคิดถึงเธอ
อยู่ทางโน้นไม่ต้องห่วงทางนี้น้องสาวคนดีไม่มีใจให้ใคร จะบอกเอาไว้ก่อนที่วางสายรักจริงแค่พี่หลวงคนเดียว รักพี่หลวงคน เดียว